ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Stongest นะครับทุกคนนะครับตอนนี้นะฮะก็เป็นเวลานะครับวันที่ 31 แล้วนะครับพรุ่งนี้นะฮะก็ทัศมกิร่าง 2 นะครับก็จะเข้านะฮะสำหรับเซิร์ฟประเทศไทยนะครับผม Thailand Only นั่นเองนะฮะก็วันนี้นะครับผมจะมานะครับบอกนะฮะเผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับที่อัปเดตมาใหม่นะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับสดๆร้อนๆนะครับเป็นการเพิ่มพลังนะฮะสำหรับรูนนะครับผมนี่ฮะก็จะมีเป็นรูนเกาะนะครับผมแล้วก็จะเป็นรูนดาบคมแฝกนะฮะแล้วก็เป็นสนามแรงบิดนะฮะแล้วก็จะเป็นหัวใจอนันต์นะครับผมแต่ละรูนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับมันก็จะมีบอกเอฟเฟกของแต่ละรูนนะครับถ้าอย่างตัวนี้นะฮะเอฟเฟกของเขานะครับผมก็ถ้าเป็นรูนเกาะอมตะนะฮะก็จะสุ่มนะครับเพื่อนร่วมทีมนะครับแนวหน้า1คนนะครับเปิดโล่อมตะนะฮะก็น่าจะเป็นเหมือนโล่ของปู่บอมนั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะ มันเป็นการชดเชย damage ได้นะครับบอกเลยว่าน่าจะแบบแข็งแกร่งมากๆเลยนะฮะแล้วถ้าเรายิ่งอัพเป็นเวล2นะครับมันก็จะมอบสถานะนะครับความทนทานให้เพื่อนร่วมทีมนะครับแนวหน้าเป็น 20% เลยนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าแม่งจะถึกไปไหนครับเลเวล3ก็มีฮะ สามารถเรียกใช้โล่นะครับเพื่อพัฒนาฝ่ายตัวเองทั้งหมดนะครับเนี่ยเลเวล3คือแบบแม่งเยอะมากๆเลยนะครับคือมันต้องอัพให้หมด นะครับแล้วก็เวล4แต่ละตัวนะครับสามารถเรียกเอฟเฟกต์โล่นะฮะอมตะได้เพิ่มถึง4เท่าเลยนะครับโหกว่าจะตายคือบอกเลยว่ายากนะฮะดูฮะอันนี้เราจะสามารถอัพได้นะครับเราสามารถหาได้นะครับให้เป็นตาพวกนี้นะฮะแล้วก็มันจะมีเป็นรูเล็กๆนะครับเขาเรียกว่าแผ่นสลักนะครับเราสามารถเอามาใส่ได้นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของตัวโล่ให้นะครับอย่างเช่นเอฟเฟกต์โล่คุ้มครองนะครับคุ้มกันอีก5บวกอีก50นะครับแล้วก็นี่เป็นโล่นะฮะอีก30แต่ถ้าเป็นจะมีโจมตีด้วยนะครับเราก็จะเป็นแบบเลือดนะฮะสามารถเพิ่มเลือดได้นะครับเรามาดูฮะส่วนดาบคมแฝกนะครับก็คือจะเพิ่มนะฮะพลังโจมตีนะครับทั้งหมด 5% ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ยเราสามารถเอามาใส่ได้นะครับเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเราสามารถอัพได้นะถ้าเรามีแผ่นอันนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็แผ่นนี้มาอัพได้นะครับเนี่ยเห็นไหม1ต่อ1นะครับเราอัพไปได้ฮะ ถ้ายิ่งไอแผ่นพวกนี้เยอะๆก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นไงบอกเลยว่าพลังโจมตีของแต่ละคนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะฮะของผมเพิ่มมาแค่ 11,489 นะครับอันนี้ผมได้ทดลองทำมาแล้วนะครับ ไอแผ่นพวกนี้หามาจากไหนนะครับไปที่สำรวจเลยทุกคน แล้วก็มันจะอยู่ด้านล่างนะครับฝึกแดนมายาฮะ นี่เลยครับก็จะเป็นนี่เลยครับฝึกฝนเกราะนะครับฝึกฝนดาบนะครับแล้วก็จะเป็นฝึกฝนพลังแล้วก็ฝึกฝนหัวใจโล่ของปูบอมนะครับมันก็จะมีให้เลือกนะฮะเวลาเราตีใช่ไหมเราชนะไปทั้งหมด5ด่านนะครับมันก็จะมีให้เลือกนะครับเป็นด่านป่าเถื่อนนะครับแล้วก็อีกอันก็จะเป็นแบบแน่วแน่นะครับอันนี้จะแบบโคตรถึกๆเลยนะฮะ เนี่ยถึกจะจัดนะครับ อันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเราจะต้องสร้างทีมของตัวเองให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับก็คือ3ทีมนะครับถ้าเราแพ้ทีมใดทีมหนึ่งนะฮะเราก็จะแพ้ไปเลยนะครับก็คือเราต้องมานั่งเริ่มใหม่นะฮะเริ่มนับหนึ่งใหม่นั่นเองนะครับสำหรับ ไอ้มายานะครับส่วนป่าเถื่อนก็ง่ายอยู่นะครับมันก็ไม่ยากนะครับก็ทีมเดียวนะครับเน้นโหดไปเลยนะฮะเราสามารถเลือกรูนใส่ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีรูนเลยนะครับยังไม่ได้เปิดรูนเลย <laughs> โอเคนะครับต่อมาก็จะเป็นภารกิจรางวัลนะครับก็คือ1สัปดาห์นะครับสามารถตีได้นะฮะ4ครั้งนะครับผมตีไอ้นี่ไม่ไหวครับค่าหัวระดับ S นะครับคือแบบโคตรถึกอะคือมันแรงมากเลยนะฮะเราต้องมีตัวทัศมิกินะครับผมว่านะแล้วก็จะเป็นปู่บอมอะคอบอมนะครับน่าจะชนะได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัวแฟลชประกายแสงนะครับผมบอกเลยนะฮะอันนี้ตีไม่ไหวจริงๆครับมันตีโล่ปู่บอมทั้งหมด6ตัวเลยนะครับผมตีไม่ไหวจริงๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนไอ้นั่นเลยฮะแดนมายาที่ผมบอกเลยนะถ้าเราแพ้ทีมใดทีมหนึ่งนะครับเราก็จะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับแต่ส่วนอันนี้ก็มีแค่2ทีม2ทีมเอ้ย3ทีมนะครับขอโทษทีฮะอันนี้ก็เป็น3ทีมเหมือนกันครับผมแพ้ทีมใดทีมหนึ่งก็จบเหมือนกันครับ บอกเลยพลังมันต้องโหดๆจริงๆอ่ะถึงจะชนะได้นะครับผมตีไม่ไหวจริงๆนะฮะ <laughs> แม่งโหดเกินนะครับผมโหดจะจัดเลยนะครับ นี่ ถ้าเราเล่นสะสมครบ20ครั้งนะฮะหรือ20รอบนะครับเราก็จะได้นะฮะ ตั๋วเสบียงรูนนะครับ เราสามารถเปิดได้นะหาได้นะครับแล้วก็เหรียญอัพแผ่นสลักนะครับโอเคส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เลยฮะเสบียงรูนนะครับเราสามารถมาเปิดได้นะครับก็จะเหมือนวัสดุการ์ดนะครับหรือวัสดุวิจัยนะครับเราเปิดไปเลยนะครับมันก็จะสุ่มให้นะครับเห็นปะผมได้แผ่นสลักมา1อันนะฮะถามว่าดีไหมมันก็ไม่ค่อยดีหรอกจริงๆต้องเป็นแบบสีทองนะครับผมที่จะดีนะฮะ แล้วก็เราสามารถเอามาเขาเรียกอะไรมันสะสมเหมือนตัวที่เราแลกนะครับ นี่เลยเหมือนกันเลยนะฮะเราสะสมเหมือนกันครับ แลกของรางวัลได้นะครับถ้าเรายิ่งเปิดเยอะๆนะครับก็จะยิ่งแลกได้นะฮะเอามาดูนะครับ นี่เลยนะฮะก็จะมีหินปลุกพลังรูนนะครับผมเขาเรียกปลุกตื่นรูนนะครับแล้วก็ตั๋วเสบียงเราสามารถเลือกได้นะครับแต่ที่ดีๆนะผมแนะนำเป็นหินปลุก พลังของรูนนั่นเองนะครับมันก็จะดีกว่านะครับทุกคนไหนเราลองเปิดแบบ10อันดิมันเป็นไงฮะปั๊บปั๊บโอ้โหได้ทองมาเดียดูดิ อุ้ยได้ฮะคมแฝกฮะฮีโร่มาครับผมนี่เราสามารถเพิ่มได้นะทุกคนเราสามารถพัฒนาได้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ จะเล่นสายอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามีตัวสายพลังเยอะๆนะครับก็อัพพลังไปก็ได้นะครับถ้ามีตัวสาย อาวุธก็อัพอาวุธครับแล้วก็จะเป็นสายเทคนิคนะฮะส่วนสายพลังผมยังไม่ได้เลยนะครับไอตัวนี้นะฮะ นี่แต่ถ้าตัวนี้ก็ได้มาแล้วนะครับนี่เปิดใช้ครับผม ส่วนต่อมานะครับทุกคนนะฮะจะเป็นในเรื่องของภารกิจเลยครับเนื้อเรื่องนะฮะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นซีซั่น2ครับทุกคน Hero Return นะครับของ King นะครับผมแล้วก็เป็นของกาโร่นะครับในเรื่องบทที่2นะครับมนุษย์ปีศาจนะครับผมถ้าใครสนใจเนื้อเรื่องนะฮะสามารถมานั่งอ่านได้นะครับบางทีอาจจะแปลมั่วก็มีนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปนั่งอ่านมามันก็แปลมั่วอยู่นะครับ <laughs> ไม่รู้เขารีบแปลไปไหนนะครับผมอย่าลืมกันนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมตัวนี้นะครับผมเริ่มสิ่งใหม่นะครับสำหรับการรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับของผมนะฮะไม่รู้ว่าของหลายๆคนมีการรวมเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะครับอันนี้ก็กิจกรรมที่ดีเหมือนกันนะฮะ ในเพิ่มในเรื่องของอันนี้เข้ามาครับในเรื่องของการที่แบบตีบอสเพิ่มขึ้นนะฮะในแต่ละวันนะครับจาก3รอบเป็น4รอบนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจรายวันนะฮะเราสามารถทำได้นะครับ นี่แล้วก็รับของรางวัลทั้งหมดนะครับแล้วก็มีรางวัลคะแนนถึง140คะแนนนะครับรับไปเลยนะฮะอุปกรณ์สีม่วงนะครับผม40ชิ้นนะครับเรามาดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับว่าผมนะฮะจะได้นะฮะทัตสึมิกิร่างที่2นะครับกี่ใบกว่าจะได้นะครับผม สายเกลือแบบผมนะฮะ นี่เลยทัตสึมากินะครับรอเลยพรุ่งนี้รอเลยจริงๆนะครับ โอ้อยากได้นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับไปแล้วฮะ